สวัสดีครับทุกคน
ลูกค้าที่เพิ่งเข้ามานะครับ
พบกับบนคนสู้ชีวิตนะครับ
ก็สามารถเดินไปหาสินค้ากันได้นะครับ
วันนี้ก็เดินตลาดนัดมายายดีกว่า
เสียงที่ได้ยิน
หายาย
เป็นเสียง
อายุ70 กว่านะทุกคนแล้วมาขายลูกชิ้น
จากประชาสัมพันธ์ พูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้านะครับ
นี่ครับก็มีคนมาซื้อลูกชิ้นอยู่
ลูกค้าก็
ลูกค้าแวะมาซื้อลูกชิ้นของยายนะครับผม
ไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่มี เรื่องที่
ยายกำลังตักเลย
ทำให้พวกเราต้องว้าวุ่นอะไรนะครับ
ราด น้ำจิ้มรสเด็ดด้วยยาย
สำหรับพ่อค้าแม่ค้า
ยายน้ำจิ้มรสเด็ดเหรอ
รสเด็ดรสเด็ดรสเด็ดจ้าขอบคุณจ้า
จิ้มรสเด็ด
ก็มีหลายเรื่องนะครับ
จิ้มรสเด็ด
ตั้งแต่วันพุธมาเนี่ย
จิ้มรสเด็ดจ้าขายทุกวันจ้า
พุธพฤหัส
จะมาขายดีจังเลยยาย
เฉพาะวันอังคาร
นะครับ
ยายทำไมขายดีจังเนี่ยเหลือแค่นี้เองเหรอ
อังคาร
ยายเหลือแค่นี้เองเหรอ
ต้องพูดคุยกันบ้าง
จ้าเหลือแค่นี้จ้าหมดแล้วจ้า
โอ้ขายดีมากเลยทุกคนเนี่ย
ห่วงเวลาที่เหลือนี้นะครับ
ในตลาดนัด
เรื่องแรก
ยายอายุ70กว่านะทุกคน
ช่วงนี้
ไม่ใช่เบาๆนะยายอายุ 70 กว่า
เป็นช่วงฤดูร้อน
ยังมานั่งขายของยังมายืนขายของเนาะยายเนาะ
นะครับและ กรมอุตุนิยมวิทยา ก็ได้ย้ำเตือน
มีอะไรมั่งมีลูกชิ้นเหนียวของเหลือนิดหน่อยก็เลยจะ
ระวัง
โชว์ให้ทุกคนดูว่าเนี่ย
พายุฤดูร้อน
ก็ขายดีเหมือนกัน
เหลือแค่นี้เองหมดแล้ว
อันนี้ไม่เฉพาะพ่อค้า
ขายดี
เหลือแค่นี้เอง
แม่ค้า ลูกค้าที่ได้ยินก็ฟังไว้นะครับคือตลาดเรา
ขายดีจังเลยยาย ดีใจด้วยนะยายดีใจด้วยเดี๋ยวดูคนมาเรื่อยๆเลยนะครับ
มันอยู่กลางแจ้งนะครับ
คน
มันอยู่กลางแจ้ง
แต่ว่าของยายเนี่ยไม่เหลือแล้ว
แล้วก็มันเป็นลักษณะ
ของยายขายเกือบหมดแล้ว
โครงเต็นท์
เลยเอา
หากว่ามีลมมีพายุมา
ภาพของคนแก่ที่มีความ
เนี่ย
พยายาม เนาะทุกคน
ป้องกันยังไงมันก็ต้องมีเกิดความเสียหายนะครับ
มีความพยายามเนี่ยลูกชิ้นเนี่ย ชิ้น
แต่ว่า ผมก็ได้ประชาสัมพันธ์บอกกับพ่อค้าแม่ค้าเรา
ขายไหมแล้วเท่าไหร่เอ่ยยายเดี๋ยวดูราคาของยายก่อนนะทุกคน
อยู่ทุกๆวันช่วงนี้
ดูราคาเนี่ย
ให้พวกเรา
เขากำลังลงไลฟ์สดให้อยู่
นี่5 ไม้ 20
ช่วยกันดู ตรวจตรา
ก็น่ากินนะ5 ไม้ 20
ตรงจุดที่เราค้าขายอยู่
ก็มีเนี่ยในตลาดนัดก็จะมีเนี่ยประมาณนี้แหละทุกคน
นะครับ มีเต็นท์ ร้านเราอยู่ตรงมุมเต็นท์ ลองดูนี้ขาเต็นท์มันหลุดไหม
ตลาดนัดวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะทุกคน คนก็เลยเยอะยายก็เลยขายดี
นะครับตรงข้อต่อมันหลุดออกจากกันไหม
มีของหลายอย่างเลยนะทุกคน มีของหลายอย่าง
ข้างเต็นท์มันขาด
ให้เราเลือกกินเนาะ
อะไรไหม ตอนนี้
วันนี้วันอาทิตย์
นะครับให้สำรวจดู
ยายวันนี้วันอาทิตย์เอาของมาน้อยเปล่า
แล้วก็แจ้ง นะครับเราจะได้รีบให้ช่าง
ทำไมยายเอามาน้อยจังอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าหากว่าเรา
วันนี้วันอาทิตย์ขายดีเลยหมด
ไม่บอก
เอามาเยอะอยู่
อ๋อ
แล้ว
เหลือมาเยอะเหรอ
จ้าวันนี้เอามา
มันเกิด
ใช่นะ
เยอะอยู่
นึกว่ายายเอามาน้อยแล้วของมันหมดไว
มีพายุมีอะไรมามันที่จะ
ไม่วันนี้เอามาเยอะอยู่นี่วัน
สร้างความ
อ๋อวันอาทิตย์
อาทิตย์ขายดี
คนเดินเยอะเพราะว่าคนโรงงานอะไรมันหยุดเนาะ
เป็นส่วนรวม
ขายดี
มากนะครับแต่ถ้าเรารู้เราบอกกัน
คนโรงงานหยุด คนโรงงานหยุดยายก็เลยขายดีโอ้ยายขายดีๆตลอดไปเนอะยายจะได้มีกำลังวังชาที่จะมาหากินเนาะ
มันจะแก้ไข มันจะได้ ช่วยเราได้
ถ้าขายดีก็
อย่าง ก็จะได้เป็นเบา
ถ้าขายดีนี่ยาย
อะ
นะครับช่วยกัน
ขายดีก็มีกำลังใช่ไหม
เดี๋ยวช่างเขาก็จะต้องมายึดมาตรึง
ใช่ขายดีก็มีกำลัง
ขายดีก็อยากจะหาต่อ
มา แก้ไข
แต่ขายไม่ดีนี่ท้อบ้างไหมท้อบ้างไหม
ถ้าพวกเราเจอนะครับถ้าพบเจอแจ้งมาด้วย
ไม่ท้อไม่ท้อพยายาม
ยายไม่เคยท้อ
ไม่มีท้อไม่มีท้อ
และช่วง
นี่ยืนอยู่มันจะยืนไม่นิ่งหรอกแกจะเช็ดนู่นเช็ดนี่เช็ดร้านของแกตลอดแกยืนไม่นิ่ง
กลับจากบ้านก็ปล่อยรางน้ำลงนะครับ ไม่ต้องไปผูกไว้ไม่ต้องไปยึดไว้
เรียกว่า
นะครับ
ถ้าเรามีของขายประจำเนี่ยยายเนาะ
เดี๋ยว
ใช่
มันจะทำให้เราสมอง
เวลา
ใช่ใช่
มีฝนฟ้ามาก็มันจะ
ปลอดโปร่งแล้วยาย
ใช่เราถ้าเราอยู่
ทำไม
วุ่นวาย
เฉยๆเราจะเซ็ง
นะครับน้ำมันจะ
ขายไปได้มากได้น้อยก็ยังดี
ขังอยู่ใน
แล้วยายทำไมไม่อยู่บ้านเฉยๆ
โอ้ย
รางน้ำแล้วมันจะทำให้เต็นท์พัง
อยากไม่อยากอยู่เฉยๆอยากจะหารายได้พิเศษ
นะครับ เรา
นี่คนแก่เห็นไหมล่ะทุกคน
ต้องดูวิธีการที่เราจะ
คนแก่ก็จะประมาณนี้แหละเวลาเขาให้อยู่ไม่อยากจะอยู่หรอกเอาไหมครับลูกชิ้นเอาไหม
ไม้ละ 10 บาทจ้า
ครับ ถึงแม้ว่า
เอาไหมมาสิมาเร็ว
เรา
เอาใจเย็นๆได้
มา ครับ
ไม่สามารถที่จะ
คนแก่เขาให้อยู่ไม่อยากอยู่หรอก
นะครับยับยั้ง
อยากจะหาอยากจะช่วยลูกช่วยหลานตลอดเลยเนาะยายเนาะ
ภัยธรรมชาติได้
ใช่แล้ว
นะครับแต่เราสามารถ
แต่คนก็กำลังเยอะอยู่นะยาย
ป้องกันสิ่งเล็กๆน้อย
คนก็กำลังเยอะอยู่ประมาณ
วันไหนป่วยก็ไม่ได้มานะลูกก็มีบางวันป่วยบ้างแต่ก็นานๆครั้ง
ๆนะครับ เราไม่รู้ว่าจะเกิด ช่วงไหน แต่ก็
นานๆครั้งหนึ่ง
ให้พวกเราช่วยกันดู
ขยันนะทุกคน
มันจะได้
ขยันยายขยันมากอายุ70 กว่าแล้วนะทุกคน
ช่วย ลด
ยังแข็งแรงแข็งแกร่งอยู่
ภัยที่มันจะ มา
ยายชู2 นิ้วได้ไหม
เป็นเบาได้นะครับ
<laughs> ยายบอกสบายสบาย
เพราะว่า
ครับทุกคนเอาภาพคน
ตอนนี้หลายๆที่ก็โดนพายุเล่นงาน
แก่ที่มีมานะที่มีความอดทนมาทำมาหากินนะทุกคนเนาะ ได้เอาส่วนนี้มาฝากทุกคนนะครับผม
เราก็ไม่รู้ว่าจะมา บ้านเราเมื่อไหร่
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมกับบนคนสู้ชีวิตครับผม
เราก็ต้องช่วยกันป้องกันไว้
ตานี่เก่ง
นะครับ ฝากพ่อค้าแม่ค้าช่วย